สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็น ผ้าปูโต๊ะโครเชต์ต่อดอกลายที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการถักแถวที่เก้า ถึงแถวที่สิบนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อเราลอดห่วงแถวที่แปดแล้วนะคะ แถวนี้ก็จะง่ายหน่อย ก็จะเป็นโซ่สาม นะคะ โซ่สาม เอ่อ เข็มเบอร์หกนะคะ แล้วก็ไหมเบอร์สิบหกนะคะ โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ครั้งตรงห่วงตรงหลัก อ่า แล้วก็โซ่สองนะคะ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง แล้วก็ พอหนึ่งคอตรงหลัก อ่า โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง แล้วก็เว้นไปหนึ่งสองนะคะ อ่า แล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดสี่ครั้งตรงหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง แล้วก็ หนึ่งสองนะคะ เว้นไปสองที่สามแล้วก็พอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า พอหนึ่งคอที่เดิม โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง ข้ามไปสองนะคะ ข้ามไปสอง แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ ตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอตรงห่วงตรงหลักสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอ ตรงหลักนะคะ อ่า ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมีนกมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ก็จะมีลมพัดใบไม้ อาโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอตรงหลักนะคะ อาโซ่สองแล้วก็เว้นไปสองนะคะ ก็จะเป็นพอหนึ่งคอทั้งหมดสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สองแล้วก็ หนึ่งสองเว้นไปสองอันที่สามก็พอหนึ่งคอ โซ่ห้า นี่นะคะเพื่อถักเราก็จะเป็น มุมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเห็นชัดเจน แล้วก็พอหนึ่งคอที่เดิม โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง พอหนึ่งคอทั้งหมดสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง อาพอหนึ่งคอ นะคะ ตรงหลักโซ่สอง อาพอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สองข้ามไปสองนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอตรงห่วงตรงหลักสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงเว้นไปสองพอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง ก็หนึ่งสองแล้วก็สี่ครั้งนะคะพอหนึ่งคอสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักนะคะ โซ่สองเว้นไปสองค่ะหนึ่งสองแล้วก็พอหนึ่งคออันที่สาม แล้วก็โซ่ห้า พอหนึ่งคอที่เดิม โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอทั้งหมดสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง เว้นไปสองแล้วก็พอหนึ่งคอโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สอง อ่าแล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็เว้นไปสองก็โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงห่วงตรงหลักสี่ครั้ง หนึ่งสอง สาม สี่โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงห่วงตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงห่วงตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง เว้นไปสองนะคะหนึ่งสองแล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง ก็พอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง เว้นไปสองนะคะหนึ่งสอง แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่ห้า พอหนึ่งคอที่เดิม โซ่สอง อ่ะพอหนึ่งคอตรงหลักโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเราก็ ครบทั้งหมดสี่มุมแล้วนะคะโซ่สองเว้นไปสองแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ อ่าโซ่สอง พอหนึ่งคอ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สองอ่าแล้วก็พอหนึ่งคอคือมันต้องตรงหลักทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สองค่ะก็แล้วก็ไปลอดห่วงตรงโซ่ที่สามที่เราเริ่มไว้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะเป็นแถวที่สิบนะคะทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า โซ่สามต่ออีกสองโซ่เป็นห้านะคะพอหนึ่งคอ อ่าเว้นไปสองแล้วก็พอหนึ่งคอนะคะโซ่สอง แล้วก็ พอหนึ่งคอโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะอันนี้เป็นแถวที่สิบแล้วนะคะ โซ่สอง โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สอง พอหนึ่งคอ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สอง พอหนึ่งคอ โซ่สอง พอหนึ่งคอ มาถึงมุมนะคะ โซ่สอง พอหนึ่งคอตรงหลัก แล้วก็โซ่สอง เว้นไปสองนะคะ หนึ่งสอง แล้วก็พอหนึ่งคอที่สาม แล้วก็โซ่ห้า อันนี้สำหรับการถักมุมนะคะ พอหนึ่งคอที่เดิม แล้วก็โซ่สองนะคะ ก็พอหนึ่งคอ ให้ตรงหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แถวที่สิบก็จะมีแต่ โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะก็จะเป็นการถักต่อดอกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ